ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ชุมชนมิตรภาพนะครับเมื่อคืนใครที่ทราบข่าวเรื่องช่วงนี้เป็นช่วงของหน้ามรสุมนะครับฝนมันจะตกช่วง 7 8 9 เนี่ยนะครับเมื่อคืนนี้ถ้าใครตื่นขึ้นมาช่วงดึกๆก็จะได้เห็นว่ามีฝนตกลงมาหนักมากนะช่วงประมาณสักตี 3ถึงตี 4ตี 5เนี่ย2 ชั่วโมงเนี่ยฝนตกหนักมากนะครับก็เมื่อเช้านี้ก็มีแจ้งเข้ามาเรื่องของน้ำท่วมนะครับในชุมชนมิตรภาพนะครับก็ กับทีมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับหัวหน้าฝ่ายนะครับป้องกัน1นะครับแล้วก็กู้ภัย1นะครับกับทีมงานป้องกันก็เราก็เข้ามาดูกันที่ชุมชนมิตรภาพนะครับเมื่อเช้าเนี่ยที่ชุมชนมิตรภาพมีการน้ำท่วมตั้งแต่เมื่อคืนตอนที่ฝนตกแล้วนะฮะลองมองไปนะครับว่าฝั่งนู้นเป็นถนนศรีจันทร์นะครับตรงปากทางเข้าห้างเซ็นทรัลจะเห็นว่าคลองระดับน้ำในคลองมิตรภาพเนี่ยเต็มมากแล้วเรายังยืนอยู่บนที่สะพานนี้ได้แต่ก็และมีระดับห่างจากตัว น้ำที่ท่วม ในชุมชนเนี่ยประมาณแค่ไม่เท่าไหร่นะนั่นหมายความว่าจากจุดที่เรายืนที่สะพานเนี่ยไปทางคุ้มเหนือของทางชุมชนเนี่ยน้ำท่วมน่าจะถึงระดับเข่าระดับแข้งนั่นแหละ ก็เมื่อเช้าเนี่ยตอนช่วง8 โมงเช้าเนี่ยทางฝ่ายป้องกันก็เลยขอให้ทางปภ.จังหวัดเนี่ยมาเปิดเครื่องสูบที่เราตั้งไว้ที่ถนนเทพารักษ์8ครับถนนเทพารักษ์ซอย8นะครับตอนนี้ก็ติดเครื่องสูบได้ประมาณ2 ชั่วโมงแล้วก็จะเห็นได้ว่าลองซูมไปนะฮะก็จะเห็นได้ว่าตัวน้ำที่เราสูบออกนั่นก็เริ่มมีการระบายออกนะฮะด้วยอัตราเร็วผมก็สักประมาณสัก10 กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่นะฮะดูแล้วไหลค่อนข้างเร็วเพราะว่าช่วยสูบออกไปทางปากซอย ครับก็เดี๋ยวคงจะไปดูที่ปากซอยเทพารักษ์8ว่าปริมาณน้ำเท่าไหร่ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะเข้าไปดูอีก 2-3 จุดที่น่าจะเป็นมีเหตุน้ำท่วมตั้งแต่เมื่อคืนนะครับก็ของชุมชนมิตรภาพคาดว่าคงต้องสูบถึงเย็นนะฮะ จนระดับน้ำเนี่ย น่าจะ ใกล้ลดลงไปในระดับที่สามารถพอเดินได้แต่ก็ต้องไปดูที่ทางบ้านเป็ดด้วยว่าทางนั้นเขาสูบมาเท่าไหร่ ก็ยังไม่ได้เห็นที่บ้านเป็ดเขาสูบมานะฮะแต่เข้าใจว่าเขาสูบมาแน่แต่ไม่แน่ใจว่าสูบมาทั้ง3เครื่องเลยไหมก็เดี๋ยวช่วงบ่ายถ้ามีเวลาก็จะเข้าไปดูที่บ้านเป็ดที่หนองโคตรนะฮะ ก็ช่วงวันนี้นะครับกับพรุ่งนี้นะครับก็ยังเป็นช่วงที่เราเฝ้าเตือนนะฮะในเรื่องของฝนตกน้ำท่วมอยู่ถ้าใครมีปัญหาเรื่องของน้ำท่วมเข้าบ้านหรือว่าจุดไหนที่เป็นปัญหาก็สามารถติดต่อเข้ามาที่199นะฮะ199ก็ฝ่ายป้องกันก็จะช่วยออกมาดูนะครับนี่ก็จะเห็น เนี่ยก็ลำบากเมื่อคืนเป็นยังไงบ้างอ่ะ เมื่อคืนอยู่ที่นี่ไหม ถึงไหนอ่ะ สูงกว่านี้หน่อยนึงถึงแข้งเนอะระดับท่วมสะพานก็ประมาณแข้ง โอเคลุ้นสู้อีก2 วันนะวันนี้พรุ่งนี้ โอเค ก็เดี๋ยวพาไปดูจุดต่อไปครับ
ช่วยกันไป
เคยเจอบ่เคยเจองูกับตะขาบบ่
เจออยู่
เจออยู่เป็นบ่
ตะขาบอยู่ตัวเท่า3 นิ้วเนี่ย ลูกชายกำลังทำรถแต่เอาเสื้อมาใส่เป็นที่น้ำมันแบบ
เหรอ
อะไรมันไต่หลังกำออกมาฟาดเปะ
ตะขาบใช่ไหม
ตะขาบ
ว้าย
ที่คุณเดินไปเมื่อกี้
ระวังด้วยยายเด้อ
ตะขาบเยอะ
เอา
ไม่ได้อยู่ยายก็อยู่แต่ศาลเจ้าแม่นะไม่เข้ามา
วันนั้นผมมา เจอแมงป่องตัวเท่ามือเลยระวังด้วย
จ้า จ้า ยายก็อยู่แต่ศาลเจ้าแม่เพิ่งกลับมาอยู่บ้าน
ตอนนี้มาอยู่ที่ ซอยเทพรักษ์8นะฮะก็เป็นจุดที่เรามาตั้งเครื่องสูบส่งระยะไกลของทางปภ.จังหวัดไว้นะครับก็ตะกี้นี้เรามาจากชุมชนมิตรภาพถูกไหมฮะก็ตะกี้นี่คือที่เราเห็นด้านมิตรภาพนั่นก็เป็นด้านหนึ่งนะครับข้ามทางรถไฟไปก็จะตรงกับที่เราอยู่พอดีด้านนี้ก็เป็นอีกด้านหนึ่งนะฮะที่น้ำลอดใต้ทางรถไฟมาก็หัวเหลืองๆที่เห็นนั่นก็คือหัวสูบส่งระยะไกลนะครับเมื่อคืนจากที่ได้สอบถามคุณพ่อที่อยู่แถวเนี้ยนะครับแกก็บอกว่า น้ำเนี่ยระดับน้ำขึ้นมาถึงที่ ขอบคลองเลยนะฮะแต่ก็ไม่ได้ล้นเข้ามาทำความเสียหายให้กับชุมชนนะครับก็ตอนนี้ทางจังหวัดก็ประชุมอยู่นะฮะประชุมด่วนอยู่น่าจะเร่งสูบที่จุดนี้เมื่อเช้าเข้า มาสูบไปแล้วรอบหนึ่งครับแต่ก็ มีการไปเรียกประชุมกันนะครับน่าจะมีการวางแผนอะไรกันใหม่ก็เดี๋ยวเขาคงกลับเข้ามาสูบที่นี่ใหม่นะครับก็ปริมาณน้ำก็ยังเยอะอยู่นะฮะยังเยอะอยู่คาดว่าถ้าเร่งสูบได้เนี่ยก็อาจจะประมาณสัก6 หรือ 7 ชั่วโมงก็จะช่วยให้ระดับน้ำในชุมชนมิตรภาพนั่นลดลงครับประมาณนี้ครับ